เรียนเชิญท่านกลับหลังหัน
โอ้ด้านหลังค่ะ โอ้ด้านหลังค่ะ
<laughs> ท่านจะ ยิงปืน ผมจะนับถอยหลังนะครับ ห้าถึงหนึ่งนะครับ พร้อมนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ว้าว
มาเป็นปืนของท่านประธาน ปึ้ง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ นะพิธีเปิดอย่างเรียบง่ายของพวกเรานะฮะณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานได้มอบถ้วยรางวัล